สบายดีพี่น้องมาเด้อมาเด้อกินข้าวแลงนำกันเด้อ อันมี
มียังเนี่ย
มี อุปซิว
มีก่อยปลาซี
ก้อยกุ้ง น้ำพริกกะปิแล้วก็มีผักมีลูกมีหลาน
ถ่ายเอาวิ
มีพี่นางมีเอื้อยมีพี่อ้ายมากินข้าวร่วมกัน มาเด้อแซ่บ
มึงก็ไปยักเอาตัวอุหันขึ้นมากิน
ตัวอุตะวัน
นี่ตัวอุก็มี
ไม่ใช่ดุนนั่น
ๆปกติถ่ายกูเองเลยจะนะบัดทัน
กะปิยังก็
เก้ากล่องหมา
โอ้ยกินปลาขับคอง กระดูกข้าคอ
กินเด้อ
อะไรมอนนี่คือได้มาอยู่หูนี่ นี่นะเสือสม <laughs> ลืมผวกแล้วบ่ฮะ
มันเบิ่งร้านกินนะ
ขันได้โทรศัพท์บ่มาวนเนาะเนี่ย
มาละ เด้อสู้เยอะเอาเด้ออีเลดู
แปลกเนาะพอ
ยับใกล้ๆนี่อันนี้ก็ดี
มันบ่มาค่ะ
อันนี้พวกนี้เคยมาเล่นบ่อีแม็กบ่ไม่ไหว
มาแล้วบอกว่า
เรื่องวันนี้มาประจ
แม็กแม็กใหญ่มาก ใหญ่
เวกนี่มันบ่เคยมา
อย่าจมเอาเลย
ตั้งลาลานี่ลูกนี่นี่นี่
ำของกินมีแต่แนวแซ่บ
ลูกหลาน
ผู้ชายไปจะกิน
มาเด้อมาเด้อ แสบได้
กินเลยแม็ก
บ่แสบบ่กิน
แม็ก
แต่ผู้ชายที่ไม่ได้กินเขา
อย่าเขามาพอหกได้ไหม
ๆ
มันก็ไม่ได้ให้มันกินได้ไปอยู่
กินนะ
นั่งลงนั่งอยู่เบิ่งนั่ง นั่งลง นั่งลง
ก่อน ก่อนเขามา
นั่งบักรุ่นบักลิ้น
อันตัวได้เปลี่ยนหน้ากล่องฮะข้างนี้บ่
ให้เบิ่ง
สายหรือกัว
แต่ว่า
ตัวสองขีดนี่
ตัว
ลาลง YouTube
ตัวมันเป็นอะไรสิเป็นหลุแล้วก็เป็นลูกซ้อน
ตัวนี้
แม่ก็พ่อแม่ แม่ก็พ่อแม่รู้จักยังถามลูกลูก
ว่าเวกระโตกมันหวางนั่นยุ่นเขาจังคายไม่ไปยัง
ชี้ยมหยง
วิ เด้อเด้อนี่คำใหญ่
โอ้ยแม่มากินยังเนี่ย
ๆนี่นี่
แล้วก็คล้อง
แซ่บพี่น้องเอ้ย
ตั้งคือแม่บอกว่ามาหาสาวหยานกองคอย
มาแข่ง
ไม่หนึ่งเขา
กัดมาเกลืออีกทีหน่วยหนึง
เห็นแบบเห็นให้ก็จะอยาก
เอาจากนาทีแม่
เอาเกลืออีกเดียวมาเกลืออีก
เลย
สร้างหรือเปล่า
มาชีหอดแล้วนะ
ถ้าบ่มีข้าวกล่องที่ก็ได้เขามีข้าวกล่องทาน
เอาเฮียกันทั้งป่าเลยเออเออเออ
อันนี้หัดเอื้อยอันนี้แม่คอย
มาพี่โน่
มันอยากเบิ่งนะไอ้อ้อย
โอ้ย
นั่งว่างอยากเบิ่งนะ
นางลก
จะมาบ้างเอื้อยลูกไปนั่งไปอยู่ทางล่างไอ้อ้อยถึงจากเบิ่งกันเลย
มันอยากได้มันอยากจับกล่อง
ทำไมเด้อพี่น้องบายดีบายบายกินข้าวกินข้าวกันเด้อ